สวัสดีครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่ผมใช้นะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ ถือว่าผ่านเลย นี่ครับ มันก็มีประมาณนี้แหละ อุปกรณ์ อันนี้ มันจะมีตัวนี้แถมมานำ แต่ว่าบ่ได้ใช้แล้วนะครับ ใช้สูตรนี้ก็มันสิมี นี่ครับผม เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เดี๋ยว นี่นะครับ เป็นเหล็กแล้วก็ท่อ นี่นะครับ ได้ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แล้วก็มีจุกน้ำ จุกน้ำนี่ประมาณนี้แหละนะครับ บ่ได้ใช้แบบอื่นนะครับ นี่แหละ นี่คือระบบน้ำที่ผมใช้นะครับ นี่ใส่ยางนำประมาณนี้ แต่ก่อนผมก็ใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้ แล้วก็เอาแผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นตัวนี้มาขันใส่ตัวนี้ แล้วก็ขันเจาะยึดลวด ดึงลวด เอาลวดดึงออกเอานะครับ บัดนี้ผมได้เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ นี่ครับผม แบบข้องอนะครับ ข้องอนี่ แบบที่สองที่ผมใช้นะครับ อัปเดตมาเป็นตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าผมคิดเบิ่งแล้วมันบ่เหมาะครับ มันบ่เหมาะนี่คือว่า ถ้าหนูจำนวนหลายนะครับ เป็นหนูจำนวนหลายปั๊บ บ่อหลายจั่งซี้ ถ้าสำหรับคนที่มีเวลาอยู่นำหนูนะครับ เปลี่ยนน้ำจั่งซี้ ถ่ายน้ำจั่งซี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าผมนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาให้เขานะครับ ผมก็เลยต้องหาวิธีแบบใหม่ แบบใหม่ผมก็มาใช้แบบแรกนั่นแหละนะครับ แบบแรกก็นี่ล่ะ ใช้ตัวนี้ล่ะ ล็อกเอา เป็นการกันแบบนี้ ล็อกเอา ก็ถือว่าใช้ได้สักพัก แต่ว่าถ้าเราใช้แบบนี้ปั๊บนะครับ เราก็ต้องเฮ็ดหม้องเป็นแท่นระบายน้ำนะครับ เป็นแท่นรองรับน้ำเพื่อที่หนูสิเล่นน้ำ กันน้ำท่วมบ่อหนูนะครับ บัดนี้ผมก็เลยได้แบบใหม่มาอีก แบบล่าสุด แล้วผมก็สิใช้แบบนี้ต่อไปแล้วครับ ผมว่ามันเหมาะกับผมนะครับ เหมาะกับผมแฮงครับ นี่ครับผม เบิ่งภายนอกครับผม ภายนอกผมก็สิเดินระบบแบบนี้นะครับ แบบนี้แหละ นี่ครับผม ท่านใดเห็นแบบนี้แล้วก็สิพอฮู้อยู่ดอกนะครับ ในเฟซมีขายนะครับ นี่ นี่ครับผม เป็นแท่นนะครับ สบายเลยผม สบายเลยนะครับ สบายโกเลยล่ะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆ บ่อที่บ่มีหนู นี่ครับผม จบปัญหานะครับ จบปัญหาอันหนูเล่นน้ำ น้ำเปียกบ่อหนู เฮ็ดให้บ่อหนูชื้นนะครับ จบปัญหาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มันง่าย มันง่ายในการแบบว่า สมมุติว่านะครับ จุกน้ำมันรั่วนะครับ มันสึกนะครับ ยางมันเสีย มันเสื่อมสภาพนะครับ เราก็สามารถเอาออกนี่ได้เลยนะครับ บ่แม่นว่า นี่เด้ ขันออกก่อน เพราะว่าผมสิใส่นั่น ขาวๆ เป็นเกลียวนะครับ ขันออกปั๊บ เราก็โง่มา เดี๋ยวที่มือ เราก็ดึงออกเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ซุกเข้าไปแทน แค่นั้นนะครับ ง่าย สบาย สบายโกเลยนะครับ มันก็บ่แพงนะครับ ซื้อแบบมาก็บ่ถือว่าแพงจนเกินไป แต่มันคุ้มค่าในการเฮ็ดออกมานะครับ ในการเฮ็ดออกมาเฮา มันถือว่าคุ้มแล้ว คุ้ม คุ้มอีหลี คุ้มอีหลีนะครับ นี่ครับผม แถวนี้มี 10 บ่อนะครับ 10 บ่อ ผมใส่หมดแล้วนะ ใส่หมดเลย อันนี้ก็ซื้ออันถาดแนวใส่อันหัวอาหารหมาหัวอาหารแมวนะครับ มาเฮ็ด นี่ก็ง่ายๆ ซื้อมาเทื่อเดียวเฮ็ดได้หลายอันนะครับ ได้หลายอัน นี่ครับผม เดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่ง อุ้ย คือแน่นแท้ นี่นะครับ มันสิประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เหล็ก อันนี้เป็นเหล็กนะครับ บ่แม่นเลสนะครับ บ่แม่นสแตนเลส เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อผมว่าเขาออกแบบมาดีแล้ว ผมว่าเขาออกแบบมาดีเลยล่ะ แบบสี่เหลี่ยม ถ้าใช้ตัวกันกัดตัวนี้เป็นตัวกลม เป็นเหล็กกลม มันอาจสิหมุนได้ หมุนแล้วสิเฮ็ดให้ปูนมันหลวมแล้วมันสามารถสิหลุดได้ แต่ว่านี่ออกแบบได้ดีมาก เป็นสี่เหลี่ยม ปูนโอบแน่นนะครับ เต็มที่แน่นเลย อันนี้ก็นี่เห็นบ่ อันนี้ นี่เห็นบ่ นี่เป็นกลมมันก็ แต่ว่ามันบ่น่าสิกัดได้ เพราะว่าบ่ได้สอดมาข้างนอก เพราะว่าเป็นแค่หม่องระบายน้ำออกซื่อนะครับ นี่ครับผม นี่เขาเจาะรูให้พร้อมเลยนะครับ มันสิเป็นแท่นประมาณนี้นะครับผม ใส่ปูนประมาณคุหนึ่งนะครับ แบบนี้ คุหนึ่ง ถือว่าจบปัญหาทีเดียวเลย จบปัญหาอีหลีนะครับสำหรับ ระบบน้ำ ใส่หมดเลยนะครับ สังเกตเบิ่งบ่อผมเลยนะครับแถวนี้ บ่มีจื้นนะครับ นอกจากฝนสิตกนะครับ นี่ นอกจากฝนสิตกอันนี้ก็ บ่แม่น ในหม้องน้ำกินเด้ท่านผู้ชมอันนี้ก็สิเป็น เหี่ยวประมาณนั้นนะครับประมาณ อันนี้นี่เนาะใส่กันเลยอันนี้ก็ยัง ขวดนะครับขวดได้ประมาณ3มื้อนะครับ 2-3 มื้อนะครับสำหรับคอกนี่บ่อมื้อนี้ผมก็ใส่นะครับนี่ใส่แบบนี้แต่ก่อนก็ใส่ตัวนี้แหละบัดนี้มันบ่คือนะครับท่วมน้ำมันท่วมยามมันสึกนะครับน้ำท่วมนี่ นะครับผมโอเคผ่านนะครับ ผ่านเลยแหละ นะครับ นี่นะครับนี่ก็ใส่กัน สม1 ต่อ 3นะครับบ่อนี่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแบบนะครับแบบที่ผมใส่เทนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมนี่ครับผมท่านผู้ชมสำหรับแบบนะครับ แบบ เท หม้องระบายน้ำหนูมันสิมีอยู่ 3ชิ้นนะครับ3ชิ้น อันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกชิ้นหนึ่งนี่ครับผม ชิ้นหนึ่งเป็นอย่างดีเลยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งปั๊บ แล้วก็ตัวนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็น3ชิ้นนะครับ หม้องนี้ก็ มันสิเป็นหม้องใส่ อันนี้เป็นหม้องใส่ ท่อมันสิเป็นนี่มันสิตั้งอยู่ประมาณนี้ หม้องนี้ใส่ท่อแล้วก็หม้องทางล่างนี่เป็นใส่เหล็ก ใส่จุกน้ำนั่นแหละแล้วมันยามเอาแบบมามันก็สิเป็นประมาณนี้มันสิเป็นลายนี้ แบบนี้ก็เป็นแบบมือสองซื้อมากันนะครับแบบสี่เหลี่ยม ท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมสิ ผลิตผมว่าสิเทแบบขายแล้วก็สิขายพร้อมหนูเป็นชุดเลยนะครับ นี่ผมตัวหนอนนี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มมาร์ค Channel ครับนี่ผม ไปพอคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ